ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณ Natural Fiber ไฟเบอร์จากเอนไซม์สับปะรด อาหารเสริมสำหรับผู้รักสุขภาพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เกิดวันพฤหัสในวัยจร 27 ปีครับ มีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายที่เข้ามาทำให้ท่านเกิดปัญหาทั้งดีและไม่ดีนี่คือตำแหน่งดาวจรที่เกิดขึ้นแล้วที่ท่านต้องจำเป็น ติดตามฟังให้ดีและปรับแก้ดวงและฮวงจุ้ย ดังต่อไปนี้ครับเกณฑ์ชะตาของท่านตำแหน่งปีนี้มีดาวพุธเข้ามาสถิต จรเข้ามาสู่ตำแหน่งของดาวราหูที่ควบคุมดวงชะตาอยู่นะครับ คนวันพฤหัสวัย 27 ปีนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับตำแหน่งดาวพุธ ที่จรมาสู่ การควบคุมของดาวราหูนั่นก็คือดาวพุธครับ ระบบการเงินดีครับดีในเรื่องของการมีโชคมีลาภแต่ว่า ไม่มากนัก ได้มาก็เสียไปต้องเก็บสตังค์ให้ดีนะครับ มีปัญหายุ่งยากในเรื่องของหนี้สินที่ดินครับ ต้องระมัดระวังเรื่องที่ดิน เรื่องอสังหาริมทรัพย์ให้ดีนะครับระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยจากเขี้ยวสัตว์ ตะขาบงูเงี้ยวเขี้ยวต่อเรื่องมดเรื่องอะไรต่างๆเพราะว่าตำแหน่งดาวพุธจะทำให้ผิวท่านแพ้ง่าย ถึงแม้จะเป็นยุงกัดก็ตามนะครับจะมีปัญหาเรื่องผิวหนังเรื่องอากาศ เรื่องภูมิแพ้ต่างๆต้องระมัดระวังให้ดีนะครับในปีนี้มีเรื่องเกี่ยวกับการเสียทรัพย์มากมายครับเกณฑ์ชะตาของท่านเป็นเช่นนี้แหละครับปี 27 นะฮะ อายุ 27 ปีสร้างกุศลยังไงครับดาวพุธนะฮะบอกแล้วว่าเมื่อดาวพุธมาจรเช่นนี้ถ้าเป็นคนฉลาดนะฮะชอบศึกษาหาความรู้หนังสือเก่าๆที่ท่านเก็บเอาไว้ หรือท่านบริจาคหนังสือใหม่ๆก็ได้ นะครับซึ่งเป็นความรู้เกี่ยวกับ ธรรมะครับ การปรับตัวของคนครับคุณงามความดีของคนครับเรื่องบาปบุญคุณโทษครับ แนะนำไปเลยครับนำสิ่งเหล่านี้ไปบริจาคตามวัดตามวาโรงเรียนที่ห่างไกลความเจริญครับ หรือเอาใกล้ๆบ้านก็ได้สำหรับเด็กที่ยากจนและยากไร้ครับอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยความรู้ครับ จะส่งเสริมความสามารถของท่านให้ไปในทางที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะสนับสนุนครับในปีนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ดาวพุธก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละครับสถานสงเคราะห์คนชราครับ บิดาและมารดาของตัวเองกลับไปครับกราบเท้าท่าน สิ่งใดที่ลูกได้ล่วงเกินขอสมาลาโทษครับเพราะคำพูดคำจาของท่านคนวันพฤหัสไม่ค่อยยอมคนครับเป็นคนกตัญญูครับแต่บางครั้งคำพูดอาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจไปกราบเท้าและขอขมาครับ พานห้าก็มีดอกไม้ธูปเทียนนี่นะกราบเท้าเลยน้ำล้างเท้าแล้วลูบหัวตัวเองครับขออโหสิกรรมครับ แล้วท่านจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของท่านแบบปาฏิหาริย์เลยนะครับ ปรับแก้ทิศใต้นะครับเคลียร์ให้โล่งนะฮะอย่ามีสิ่งใดไปกองบริเวณนี้ นำพระพุทธรูปนะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวันเกิดครับ ประจำวันเกิดนะฮะในปีนี้ถ้าเป็นไปได้ท่านต้องบูชาพระประจำวันเกิดวันพุธครับเพราะท่านฉลาดคิดฉลาดพูดฉลาดทำแต่ท่านผิวแพ้ง่ายที่เป็นทองเหลืองเงาๆเห็นไหมฮะ แล้วท่านจะหมดเพศภัยจาก เรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยในเรื่องของ อากาศที่เปลี่ยนฉับพลันอาหารที่ทานเข้าไปแล้วอาหารเป็นพิษมั่งอาหารที่ คือคนวันนี้เป็นอย่างนี้จริงๆฮะเพราะฉะนั้นถ้าปรับแก้ตามที่บอกได้จะเป็นอานิสงส์บุญสูงสุดเลยนะครับและถ้าเป็นไปได้มีเวลาก็ปล่อยปูปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยหอยมั่งนะ แล้วกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเท่านี้แหละครับเป็นการปรับแก้ดวงและฮวงจุ้ยครับช่วงหน้าที่ท่านต้องฟังและอย่าพลาดเลยนะครับ28 ปีการเงินการงานความรักเป็นเช่นไรติดตามรับชมและรับฟังกับผมอาจารย์ธนวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์พฤหัส28 ปีครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
Natural Fiber ไฟเบอร์จากเอนไซม์สับปะรด ไฟเบอร์จากธรรมชาติ ซึ่งไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกาย จะช่วยเพิ่มใยอาหารคุณภาพ ป้องกันท้องผูก ทำให้ระบบทางเดินอาหารดีขึ้น ลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งกระเพาะอาหาร ริดสีดวงทวาร บำรุงตับและไต โดยไฟเบอร์คุณภาพจะช่วยดูดซึมซับของเสียและสารพิษในทางเดินอาหาร จึงทำให้ระบบการทำงานของตับและไตดีขึ้น ได้รับการอนุญาตจากสำนักคณะกรรมการอาหารและยา ไม่มีผลข้างเคียง ไม่โยโย่ ปลอดภัยด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เสกหุ่นเพรียวสวยเป๊ะแบบสั่งได้ ด้วย Natural Fiber ไฟเบอร์จากสับปะรด โปรโมชั่นพิเศษ 1 กล่อง 1,500 บาท พิเศษเมื่อซื้อ 2 กล่องเหลือเพียง 2,500 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่เบอร์